สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง เครื่องเสียงบ้านๆทุกท่านด้วยนะครับก็คลิปนี้ครับพี่น้องครับ พามาชมเครื่องเสียงมือสองนะครับ ที่ผมเพิ่งได้เข้ามา ตัวนี้เป็นของพ่อนะครับ ผมผมไปเอามาจากที่บ้านพ่อพอดีพ่อบ่ใส่ อ่าของคุณพ่อนะครับ เป็นตู้หนึ่งใบแล้วก็ แหลมอีกหนึ่งใบนะครับ โอ้สภาพนี้แบบ เก่ากึกมาก อืม เก่ามากๆเลยนะครับผม ครับพามาชมนะครับว่ามันเป็นของค่ายใด เป็นของ โปรยูโรเทคนะครับ เออปี ตอนนี้ยังบ่ทันได้ ยัง test บ่ทันได้ครับ เพราะว่าเพิ่งไปเอามาสายเสยก็บ่มีนะครับ อืม power นะครับผมเป็นขยายธรรมดา เป็นของโปรยูโรเทคเหมือนเดิมนะครับผม อืมเป็นประมาณนี้ ส่วนตู้นะครับ ตู้เป็นตู้เจบินนะครับผม ตู้เจบิน สิบห้า นิ้ว หนึ่ง ดอกของพี่โอโยนะครับ ดอกนี้ก็เป็นของพี่โอโยคือกันครับผมแหลม นี่ครับ สภาพโดยรวมก็สิ ประมาณนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเราสิมา ทด ทดลองตู้ลำโพงนะครับผม ตู้ลำโพง แต่ว่าเครื่องเสียงขยายชุดนี้เนี่ย คงจะใช้บ่ได้นะครับผม เพราะว่า ผมยังบ่ทันได้มีสายมาต่อนะครับผม เออแต่ ผมลอง ต่อกับชุดของผมแล้วครับ เป็นนี่ครับชุดบ้านๆคือกัน กลางแจ้งของผมเป็นของกลางแจ้งนะครับ นี่ ของชุดนี้นะครับผมมี power มี คอร์ดนะครับมี ไอ้ มิกเซอร์นะครับผม ตาจะมาลองแค่ตู้ลำโพงนะครับว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เจบิน สิบห้า นิ้วนะครับผมโอ้ตู้ใหญ่มาก เดี๋ยวมาลองวัดหน้าตู้กันพี่น้องครับ ตู้นี่เป็นตู้ตีตีเอาเองครับพี่น้องครับ ตู้ตู้เองนะครับผม มาเบิ่ง แบบ งานก็บ่ค่อยละละเอียดปานใด กว้างหกสิบนะครับพี่น้องครับ กว้างหกสิบ มาดูความสูงกันสักหน่อย สูงที่ หกสิบ หกสิบสาม ครับ หกสิบสามหกสิบ หกสิบสามครึ่ง มาดูความลึก เบิ่งความลึกกันสักหน่อยครับ ลึกหกสิบเซนครับพี่น้อง ลึกหกสิบเซนนะครับผม เดี๋ยว ตู้สิบห้านิ้วนะครับผม เจบินสิบห้านิ้วไม่มีหูจับนะครับ เป็นตู้ตีเอง อืม เดี๋ยวจักหน่อยจะมา ฟังเสียงครับว่าเป็นแบบใด